สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่แก๊งเอิร์ธ V2 เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแก๊งเอิร์ธ V2 นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม FC Online นะวันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรม Token Tower DC บวก8นะครับผมซึ่งผมก็รอมานานแสนนานตอนแรกก็เป็น CC นะ CC เสร็จก็มา Hero 24 23นั้นในสุด DC ก็มาแล้วนะซึ่งอันนี้ผมรอคอยผมอยากได้เซคิโอ ลามอสนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแก๊ง V2 ให้ด้วยนะครับคลิปนี้เสียงก็อารมณ์ประมาณนี้นะเพราะว่ามันกลางคืนแล้วนะครับโอเคนะครับผมถ้าอยากได้ลามอสมันต้องเสี่ยงนะครับผมเป็น DC 111 ขึ้นไปนะครับมาเราจะเปิดการ์ดกันดีกว่านี่ขอตั้งค่าเอาเป็นปก8การันตี8แล้วกันการันตีต้องเป็นนี่ดิ105ก็พอแล้วอันนี้ขอ8ไม่ลุ้นมากขอ8แล้วกันอันนี้ก็บวก5ไปมาครับผมอันนี้ขอเล่นเนี่ย1ชุดนะครับผมโอเคมา เย่ 1,000 ดอกครับผมโอ้โห เอ้าไอ้เหี้ยกูได้20อีกโอ้โห มาครับผมกับการันตีบวก5นะ109 DC ลองแบบ sample นะ sample อันดับแรกมันเป็นต้องเป็นทีละ step เป็นขั้นบันไดไปนะ ไปครับผม DC บวก5ไม่มีไฟใหญ่ครับผมจอร์ดี้อัลบา มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนี่คือการันตีบวก8คือดวงล้วนๆนะ ไปครับผม ไม่มีค่าพลังบอกไม่รู้จะได้ตัวอะไรต่ำสุดหรือเปล่า เฮ้ยมีไฟใหญ่ครับผม HG ครับผมโฮมโกสเปนครับผม CF ใครวะ ธง เฮียโก้อัสปานโอเค6 ถึง 8นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น105นะผมหน้า CC มีลุ้น LN นะ ถ้าได้ R9 LN ก็จะดีนะ หรือจะเป็น Home Go นะครับผม Home Go การันตีบวก8ก็ดีนะโด CC บวก8ไปครับ ไม่ลุ้นไม่ขออะไรมากไปครับผมเปิด ยังไม่เปิด โดนแล้วโดนแล้วไง โดนแล้ว โอ้โหบวก6ด้วยเอาแล้วตังหงิดตังหงิดแล้วการันตีบวก8นะครับผม104 PCC ไปครับผม เปิดเลยแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมา มีไฟครับโฮมโกผมอิตาลีครับผม RB R ใครวะนึกก่อน โอ้โห อันนี้ถูกแล้ว ใบนี้ใบละ10,000นะครับผมเป็น DC นะผมเป็น6 ถึง 8นะ โอ้ยตื่นเต้นว่ะเมื่อกี้ก็แบบว่าเซ็งอะ ถ้าใบนี้ไม่ออก8คือขาดทุนนะไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันพี่ทูครับ ลุ้นว่ะ ขอบวก8อะตัวอะไรก็ได้ บวก8บวก8 DC ฝรั่งเศส CF ใครวะบวก8ป่ะโอ้โหคาริเบนเซม่าไม่บวก8โอ้โหเครียดเลยคาเรมเบนเซม่าไม่บวก8วะโอ้ยจบแล้วกิจกรรมพาเจ๊งก็ได้เงินทั้งหมด 1,000 ล้านนะประมาณนะโดยประมาณนะก็ผมแนะนำให้เอาการันตีบวก8ไปเลยแล้วกันนะ DC แต่ดูการขยะน้อยๆอุตส่าห์ไม่เปิดนะเว้ยแม่เปิดตอนหลังก็ได้ กำไรมาแหละ เฮ้ยมีไฟเว้ย โอ้ ขายออกมั้ยเนี่ยโอเคครับผมก็ผมประกอบการคาเรมเบนเซม่า ถ้ามีคนโหถ้าบวก8นะเว้ยมึง โหชิบหายอะ มีคนได้ด้วย เอาไปตีเองนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับการทำคลิปนะ